อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามครับจากไหนครับ
ค่ะจากเอ่อประเวศค่ะ
พระเวทเชิญครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากสอบถามเรื่องทองรูปพรรณนะคะสำหรับผู้หญิง
ครับ ครับ
ว่ามีกี่บาทและแต่เราสามารถใส่นะคะในในในที่เรามีอะนะคะ
ครับ
เรามีกี่บาทที่เราต้องออกซะกาตเอ่ออย่างอย่างสมมุติว่า
คะ
ครับ
เอ่อหนูมีสามสิบห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูต้องออกซะกาตยังไงอะคะอาจารย์
คือสามสิบห้าบาทเนี่ยนะก็ต้องดูว่าแถวบ้านหรือในชุมชนนั้นเนี่ยนะเขาคิดว่า มากหรือเปล่าคิดว่ามันเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะมีในแถบนั้นเนี่ยอาจจะ
อาจารย์
คือใช้เยอะนะครับบางคนก็
บ้านหรือในชุมชนนั้น
สามสิบสี่สิบบาทก็มีแต่ว่าข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าหากว่ามันเกินไปกว่าปกติ ชาวบ้านแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยนะครับต้องออกซะกาต นะ
แต่เคยได้ยินมาไม่ทราบว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะคะว่า
ว่า
ในส่วนที่เรามีแล้วเราใส่ใส่เขาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราไม่ต้องออกอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยนะครับนะครับแต่ว่า
ถูกต้อง
ค่ะ
มันก็ต้องมี limit ของมันเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันเกิน เอ่ออย่างสมมติว่าในในแถบบ้านเราเนี่ยเขามีประมาณก็สามสิบแต่เรามีสักสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยมันเกินไปนะครับแม้ว่าแม้แม้ว่าเราจะใส่ก็ตามนะครับแม้ว่าเราจะใส่
เกินจนเวอร์ไป ไม่ต้องออก ค่ะ ค่ะ
ใส่ก็ตาม
หากว่ามันครับ
แล้วเราจะคิดยังไงอะคะอาจารย์
คิดก็คือว่า
ที่เราจะเอามาออก
ตั้งแต่เกินเกินสมมุติว่าพื้นที่นี้ประมาณสักสามสิบบาทแต่เราเกินไปอีกยี่สิบบาทนะครับจะใส่ก็ตามเอาส่วนที่เกินนั้นน่ะออกซะกาตครับ
ค่ะ อืมยี่สิบบาท
ครับ ครับ
ก็เอามาออกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับถูกต้องครับอืม
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์